สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณนุ่นก็จะมาสอนในวิชาสังคมนะคะของเทอม2นะคะในระดับชั้นป .3 นะคะ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นะคะเราเรียกว่าปัจจัย4นะคะก็คือ 1 อาหาร 2 เครื่องนุ่งห่ม 3 ที่อยู่อาศัยและ 4 ยารักษาโรคนะจ๊ะ ซึ่ง อาหารเนี่ยนะคะก็เช่นข้าวนั่นเองเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตทำให้ร่างกายแข็งแรง นะคะส่วนเครื่องนุ่งห่มก็เสื้อผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยปกปิดร่างกายเราให้ร่างกายอบอุ่น นะคะที่อยู่อาศัยบ้านเป็นสถานที่ที่ทำกิจกรรมต่างๆช่วยป้องกันอันตรายทำให้เรารู้สึกปลอดภัย นะคะสุดท้ายยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาโรคและอาการบาดเจ็บ ต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราให้เป็นปกตินั่นเองนะคะ ต่อไปสินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์ นะคะประโยชน์นะคะก็คือ 1. เพื่อความสะดวกสบาย 2. เพื่อความสนุกสนาน และ 3. เพื่อความสวยงาม นะคะ สินค้าคือสิ่งที่เรานำของมีค่าไปแลกเปลี่ยน สามารถถ่ายโอนได้สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะเช่นสมุดปากกาพัดลมคอมพิวเตอร์รถยนต์แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลย นะคะ บริการก็คือการอำนวยความสะดวกสบายไม่สามารถถ่ายโอนหรือเป็นเจ้าของได้เช่น โรงแรม รถโดยสารร้านตัดผม เซเว่นเดลิเวอรี่นะคะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลย ต่อไปการเลือกซื้อสินค้าและบริการที่ดีนะคะก็คือ 1. ซื้อเฉพาะสินค้าที่จำเป็นไม่ฟุ่มเฟือย 2. มีคุณภาพดีราคาเหมาะสม 3. ไม่ซื้อตามโฆษณาชวนเชื่อและ 4. เปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ การวางแผนการใช้จ่ายเงิน ทำให้มีเงินเก็บออม มีเงินใช้จ่ายในยามจำเป็น ซึ่งราย จ่ายจะต้องน้อยกว่ารายรับนะคะหรือรายรับเนี่ยมากกว่ารายจ่ายนั่นเองนะคะถ้ารายรับมากกว่ารายจ่ายจะทำให้เรามีเงินเก็บออมเหลือใช้ นะมีเงินไปหยอดกระปุกนะคะแล้วก็สามารถนำเงินตรงนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นได้นั่นเอง ซึ่ง หนึ่งในนั้นทำให้เรารู้ได้ว่าเราใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินทำให้เราทราบว่าแต่ละวันเราจะใช้จ่ายอะไรไปบ้างและเหลือเงินเท่าไหร่ควรจะลดตรงไหนที่ไม่จำเป็นเพื่อให้มีเงินเก็บออมเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นหน้าตาของบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ก็จะมีวันเดือนปี รายการ รายรับ รายจ่าย และคงเหลือนั่นเองนะคะ ซึ่งเงินเหลือตรงเนี้ยนะคะ 15 บาทเนี้ยก็คือเงินออมนั่นเอง การจ่ายเงินน้อยกว่ารายรับ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทำให้มีเงินคงเหลือ เงินเก็บออม ทำให้เรารู้ ซึ่งเงินเหลือตรงนั้นน่ะก็นำมาใช้สิ่ง ที่จำเป็น เช่น การศึกษา หรือค่ารักษาพยาบาล หรือซื้อของอื่นๆที่จำเป็นนะคะ ผู้ผลิตก็คือผู้ที่แปรรูปสินค้า หรือบริการให้เป็นผลผลิต เพื่อตอบสนองผู้บริโภค เช่น ชาวนาปลูกข้าว ชาวสวนผลิตผักผลไม้ แพทย์ให้บริการคนไข้ ผู้บริโภคคือผู้ที่นำเงินไปซื้อสินค้า ที่ต้องการมาใช้ ซึ่งเรียกอย่างว่าลูกค้านั่นเอง เช่นนะคะ พ่อซื้อข้าวมากิน แม่เช่าแผ่นซีดีมาดู น้องรับการรักษาจากคุณหมอ อันนี้คือเป็นผู้บริโภคทางนั้นเลย หรือเรียกว่าลูกค้านั่นเองนะคะ การแข่งขันทางการค้า 1. การขายสินค้าชนิดเดียวกัน จะทำให้สินค้าราคาถูก เพราะว่าจะมีการแข่งขันกันนั่นเอง นะคะ 2. การขายสินค้าราคาถูกกว่าคู่แข่ง จะทำให้ขายได้ง่ายกว่า ทรัพยากรกับความต้องการของมนุษย์ ทรัพยากรมีจำกัด นะคะ แต่ความต้องการของมนุษย์มีไม่จำกัดนะคะ ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด เช่น แร่ธาตุ ต้นไม้ แก๊สธรรมชาติ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือนำทรายมาผลิตแก้ว เนื้อเยื่อต้นไม้มาผลิตกระดาษ น้ำมันใช้เพื่อทำให้รถวิ่งได้ หรือใช้ในการขนส่งสินค้านั่นเอง ทรัพยากรที่มีไม่จำกัด เช่น ดิน น้ำ อากาศ แสงอาทิตย์ เป็นต้น อันนี้เป็นประเภททรัพยากร นะคะ ก็คือทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด นะคะ ใช้แล้วหมดไป เช่น แร่ธาตุ น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด คือ ทรัพยากรที่เกิดขึ้นใหม่ตามกระบวนการธรรมชาติ เช่น ป่าไม้ สัตว์ป่า ที่ดิน น้ำ อากาศ มนุษย์จะนำทรัพยากรมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และด้านต่างๆ อีกมากมายนะคะ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด แต่ความต้องการของมนุษย์มีไม่จำกัดที่คุณนุ่นบอกไปแล้วนะคะ ก็ควรใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด มิฉะนั้นจะทำให้ทรัพยากรนั้นลดลงและหมดไปในที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องภาษี ภาษีก็คือเงินที่ผู้มีรายได้ทุกคนต้องจ่ายให้กับรัฐบาล เพื่อนำไปพัฒนาประเทศ การหลีกเลี่ยงภาษีเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และทำให้ประเทศชาติไม่พัฒนา และทำให้ล้าหลัง แบ่งออกเป็น 1 ภาษีทางตรง ก็คือเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีรายได้โดยตรง แบ่งออกเป็นเงินได้บุคคลธรรมดา 2 เงินได้นิติบุคคลนะคะ ถ้าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพแล้วก็มีเงินเดือนทำงานบริษัทอะไรเงี้ยทั่วไปนะคะ ส่วนเงินได้นิติบุคคลก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาษีทางอ้อมคือเงินที่รัฐเรียกเก็บจากผู้บริโภค เช่นสินค้าฟุ่มเฟือย สุรา น้ำหอม ภาษีรถยนต์ ค่าโทรศัพท์อื่นๆนะคะ เช่นแบ่งออกเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีสรรพสามิตนั่นเองนะคะ ซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือผู้ที่มีรายได้พนักงานทั่วไป ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือผู้ประกอบการและเจ้าของกิจการนะคะจำให้ดีนะคะ ต่อไปสินค้าและบริการที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน เพื่อความสะดวกสบายนะคะ และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สินค้าที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา บ้านเอื้ออาทร ข้าวถุงธงฟ้า บริการที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน เช่น สร้างสะพาน สร้างถนน สาธารณูปโภค โรงเรียน โรงพยาบาล สวนสาธารณะ สถานีตำรวจ ห้องสมุดชุมชนนะคะ เป็นต้น จริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้คุณนุ่นบอกไปแล้วนะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่คุณนุ่นจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะทุกคนในเวลาว่างเราสามารถมาทบทวนย้อนหลังได้ แล้วก็สามารถทบทวนในหนังสือได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีหนังสือที่บ้านนะคะ ก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ฟัง แล้วก็เป็นการทบทวนอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ